5 วิธีลดคอเลสเตอรอลพร้อมเพิ่มไขมันดีให้ร่างกายภายใน 1 เดือน
Kiwmani Chun Suong.
วันที่ 17 พฤษภาคม 65 จุลภาค 12:24 นาทีทราบหรือไม่ว่าไขมันเลวหรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ถือเป็นตอไม้หันอากาศวอการที่เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดโรคร้ายต่างๆ ตามมามากมาย และเพื่อการมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคร้าย เราจึงเอา 5 เคล็ดลับที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลพร้อมทั้งช่วยเพิ่มไขมันดีให้ร่างกายมาฝากค่ะ บอกเลยว่าวิธีเฮลานสระอีโทช่วยเพิ่มไขมันดีแก่ร่างกายภายในเดือนเดียวเท่านั้น จะต้องทำอะไรกันบ้าง ไปอ่านพร้อมๆกันเลย 1. เลือกกินอาหารที่มีช่วยลดคอเลสเตอรอลเมื่อต้องการลดคอเลสเตอรอลก็ต้องเลือกกินอาหารที่มีช่วยลดคอเลสเตอรอลทั้งนี้การกินอาหารที่จะช่วยเพิ่มไขมันดีให้ร่างกายได้แก่ การกินอาหารเมดิเตอร์เรเนียน ได้แก่ ผัก ผลไม้ ถั่ว ธัญพืช น้ำมันมะกอก การกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ได้แก่ ข้าวโอ๊ต ลูกพรุน แอปเปิล ถั่ว การก สระอีนอสมุนไพร และเครื่องเทศ ได้แก่ กระเทียม ขมิ้นชัน พริกไทยดำ ขิง ผักชี อบเชย การกินถั่ว การกินน้ำมันมะกอก การกินปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 และการงดกินอาหารที่มีไขมันทราน 2. หมั่นออกกำลังกาย ในส่วนของการออกกำลังกายที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลพร้อมทั้งช่วยเพิ่มไขมันดีคือ การออกกำลังกาย 3 รูปแบบ ได้แก่ การเต้นแอโรบิกอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน การออกกำลังกายแบบฝึกกล้ามเนื้อ 2-3 ครั้ง ต่อสัปดาห์ และการยืดกล้ามเนื้อในทุกๆวัน การออกกำลังกายรูปแบบนี้ นอกจากจะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้ว ยังช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้ดีอีกด้วย 3. หลีกเลี่ยงความเครียด การหลีกเลี่ยงความเครียด จะช่วยให้การลดคอเลสเตอรอลเห็นผลดี และเร็วสระเอนอสระอืเอลงจากความเครียดมีผลต่อการทำให้คอเลสเตอรอลเพิ่มสูง ดังนั้นการลดคอเลสเตอรอลด้วยวิธีต่างๆ จะต้องมาพร้อมกับการผ่อนคลายตัวเอง ห้ามกดดัน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเครียดนั่นเอง 4. ลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ แม้จะมีงานวิจัยค้นพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี และลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่ที่แน่ๆ ก็คือ หากดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไป จะส่งผลเสียต่อสุขภาพหอไม้หันอากาศวอใจ และหลอดเลือด แถมยังทำให้ไตรกลีเซอไรด์และระดับคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นได้ อีกทั้งยังส่งผลอันตรายต่อตับอีกด้วย 5. งดสูบบุหรี่ การงดสูบบุหรี่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลพร้อมช่วยเพิ่มไขมันดีในร่างกายได้จริงอ เพราะการลดคอเลสเตอรอลจะได้ผลดีและเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับการงดสูบบุหรี่ ซึ่งไม่ต่างไปจากการแนะนำให้หลีกเลี่ยงความเครียด เหตุผลที่แนะนำให้งดสูบบุหรี่ เนื่องจากในบุหรี่จะมีสารอะโคลีนที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ซึ่งร่างกายจะดูดซึมสารชนิดนี้เข้าสู่กระแสเลือดผ่านทางปอด ส่งผลให้ไขมันดีลดลง และทำให้ไขมันเลวเพิ่มขึ้น จนส่งผลให้เกิดโรคหัวใจตามมาสำหรับใครที่ต้องการลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกาย พร้อมทั้งชอเอกวอยอเพิ่มไขมันดีให้ได้ผลภายใน1 เดือน แนะนำให้ลองปฏิบัติตามเคล็ดลับที่เราได้กล่าวไปข้างต้นกันดูนะคะ เชื่อว่าระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายจะลดลงอย่างแน่นอน